ในการฉลองปิดตื่นมาคุยคนแรกนะครับเป็น พี่สาวเป็นเพื่อนนะและเป็นหนึ่งในพิธีกรตื่นมาคุย
ค่ะ
นะคัญญาจะจะเกริ่นหน่อยไหม
อ่า
ก็อยากจะบอกว่าพิธีกรท่านนี้เนี่ยเป็นพี่สาวที่น่ารักมากแล้วก็สวยมากนะคะ
ใช่แล้วครับ
แล้วก็คิดถึงตลอดเวลา ซึ่งวันที่พี่สาวคนนี้ได้ ลาจากรายการตื่นมาคุยเนี่ยวันนั้นก็มีแต่น้ำตาร้องไห้กันนะคะแล้วก็
น้ำตาพี่ก็ร้องไห้ด้วย
ใช่เราก็รู้สึกว่าเราก็รอวันที่พี่สาวคนนี้จะกลับมาที่รายการนี้อีกแล้ววันนี้ก็มาแล้วค่ะ
ครับ มาแล้วครับผม
มาแล้วแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิม ขอเชิญพบกับพี่ตั๊กมยุราค่ะ
เอ้พี่
โอ้
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับพี่ตั๊กครับ
พี่ตั๊ก
พูดซะแบบว่า พูดซะแบบว่า อืมเอายังไม่ได้กอดแจ็คเลยเออ
งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับพี่
ไม่พี่
เอ้เธอผอมลงนะ
เราเราจริงๆนะเราไม่อยากเศร้าอะไรทั้งสิ้นเลยแต่เราก็ต้อง
ผอมลงครับพี่ตั๊กครับ
เออ
บอกเรื่องจริงก่อนว่ามันยุติถึงวันที่สามสิบมิถุนายนแต่เราอยากฉลองกันทุกวัน
อ่ะดีดีเพราะว่าคิดว่าเป็นเรื่องดีนะคะ
ทีมงานก็เลยบอกว่า ทุกอย่างคือเรื่องดีเสมอนะครับ
ใช่ อะไรที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องดีหมดเออ
ดีเสมอแล้วทีนี้เราก็บอกว่าเขาคนแรกที่เราต้องการจะเชิญก็คือแน่นอนหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งตื่นมาคุย
อ้าว
ใช
กับเราพี่
พี่สาว
่
ตั๊กมยุราเชิญนั่งครับ
พี่สาว
อ่านั่งนั่งนั่งโอ
พี่ เออเป็นยังไงบ้างพี่
้ นี่กี่ปีอ่ะกี่ปีอะตื่นมาคุย
โอ้โหหกหกเจ็ดปีด้วยกันมัน
หกเหรอ
น่าจะประมาณ
ยานมาก
ห้า
หก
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 อย่าลืม
เจ็ดปี
ปีหก
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นอ้วนๆอยู่เลยพี่
ประมาณนั้น
ตอนนั้น
แต่พี่ตั๊ก
ใช่แต่นี่อ้วน
ตั้งแต่เจอ
พี่ตั๊กออกไปน่าจะสองปีได้ไหมคะประมาณสอง
น่าจะประมาณสองปี
ครับ
ปี
นะคะพี่ก็ทำอยู่ระระยะหนึ่งตอนนั้นมันก็มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมากมายใน
ครับ
ค่ะ
รายการนะก็น่าเสียดายเนาะ
ครับพี่
เออ
น่าเสียดาย
จำได้ไหมพี่วันแรกที่มานั่งในรายการมีมีใครบ้างมีพี่มี
มดดำ
มดดำ
เออ
มี
มีเราสามคน
มีมีทันแน่นี่ใช่
ก็มีห้าคนด้วยกันไง
ก็เพิ่มเพิ่มคือมดดำมดดำอีก
เออ
ใช่ค่ะ
คนเนี่ยนะเซต
เออ
ใช่ค่ะ
นี้แล้วมีมดดำโผล่มาอีก
ใช่
ใช่
เออ
คน
แล้ววันนี้ที่ผม
เออ
เออ
ได้มาคุยกับพี่ตั๊กเนี่ย ผมอยากจะคุยกับพี่หนึ่งเรื่องเลย
เออ ว่า
รายการตื่นมาคุยไม่มีแล้วนะครับ ผมขายคอนโดพี่เอาไหมพี่
บ้า
อะไรอะไร
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าใจพอไม่มีตื่นมาคุย
อ๋อ
ไม่ได้ก็ผ่อนคอนโด
ก็เลยต้องขาย
กลัว
ผ่อน
รายได้
ผ่อน
คอนโดไม่เสร็จ
หดหายไงคะ
แซว
ไง
พี่จะพูดให้ฟังนะ
แซว หยอกไงล่ะหยอกไงพี่
พี่จะพูดให้ฟังเรื่องปกติพี่เคยมีรายการแปดรายการตอนนี้ยังไม่มีเลย
ครับผม ครับ
เออ
พี่ทำรายการของพี่รายการเดียวเป็นเรื่องปกติต้องอยู่ให้ได้แล้วเวลาเป็นนักแสดงต้องเก็บสตังค์
อ๋อตอนนี้ ถูกต้อง อันนี้เรื่องจริง
เพราะว่าเราไม่มีเงินสำรองเลี้ยงชีพใช่ไหม
ครับครับครับ
เราไม่มีเงินอะไรที่แบบเสร็จแล้วคือหยุดแล้วคือหยุดเลย
ใช่แล้วครับผม
แต่แหมโอ้โหหน้าตารวยกันทั้งนั้นอ่ะ
โอ้โห
เย้
นะ
ตาไม่ได้เดือดร้อนเลย อย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่าพี่ตั๊กมีมี
นะ
moment ไหนที่ประทับใจตอนที่เป็นพิธีกรบ้างสักสัก
อ่า
moment หนึ่ง
จริงๆรายการเนี่ยนะบอกเลยว่ามันมีหลายช่วงมันก็มีแขกผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปแต่สิ่งที่ที่พี่มีความรู้สึกดีก็คือพี่มีเพื่อนใหม่เกิดขึ้นจากที่เราอยู่ในโลกแคบๆเราทำรายการคนเดียวทำรายการร่วมกับคนอื่นเราไม่เคยเห็นใคร
ครับ
ก็ได้เจอวู้ดดี้ได้เจอมดดำได้เจอธัญญาและแจ็คพี่ก็ได้เห็น
ครับ
นี่คือ moment ของพี่นะพี่มีความรู้สึกว่าพี่ได้มีเพื่อนที่ดีและมีน้องที่ดีเกิดขึ้นแล้วได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
วู้ดดี้เป็นคนมีน้ำใจมาก อันนี้คือความรู้สึกของพี่วู้ดดี้เป็นคนมีน้ำใจธัญญาเป็นคนน่ารัก แล้วเป็นคนเรียบร้อย แล้วเป็นคนคิดคิดดีอ่ะ
ครับ
เขาเป็นคนคิดดีแล้วก็เป็นคนใจบุญ
อ่า
นะคะ
พี่ยังไม่เจอตอนปาร์ตี้ไง
ส่วน
โอ้โห
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่ต้องเจอตอนปาร์ตี้ก่อน
พี่ไปปาร์ตี้ที่ไหนกัน
พี่พี่ไม่เจอตอนวอดก้าเข้าไปช็อตหนึ่งเนี่ยใน
โอ้โหพี่ตั๊ก โอ้โห
บริษัทเนี่ย
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
อ่า
พี่ตั๊กต้องเจออะ
คือ
เหรอมีเหรอมี
ตั้งตั้งแต่วันนั้นเธอไม่แตะอีกเลยโอ้
พี่ยังไม่เจอช็อตนั้นน่ะ
เอออย่าไปกินอย่าไปกิน
แล้ว แล้วแจ็คนี่ยังไงฮะแจ็ค
แจ็คเนี่ยแต่แจ็คเนี่ยก็สัมผัสกับเราน้อยมากแต่เขาก็เป็นเด็กน่ารักแล้วก็มีความมุมานะไม่ไม่มีความมุมานะที่จะลดความอ้วน
อืม อืม ครับ อ่า
ครับ
จนกระทั่งมาพี่ออกไปพี่ได้เห็นแจ็คเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะลดน้ำหนักแต่พี่รู้ว่าแจ็คกินเก่งมาก
ใช่พี่
ข้าวกะเพราเช้าๆเนี่ยแจ็คก็ฟาดเรียบเลย
ครับ ครับ
สี่กล่อง
นะคะเพราะงั้นพี่ก็ได้มีความรู้สึกที่ดีคือพี่มีเพื่อนที่ดี
เออ ครับ
นั่นแหละคือ moment ที่ดีของพี่
นี่เรามีสองเหตุการณ์มาให้ดูคือตอนพี่ตั๊กเนี่ยผมจะนึกถึงตอนที่มาออกรายการแล้ว
อืม
ครับ
คือคนที่หน้าเหมือนพี่ตั๊กจำได้ไหม
โอ้ยอันนั้น
อืมใช
อ๋อ
อัน
คือ
เหรอ
นั้นสนุกมากอันนั้น
ภาพ่คนยังดูคลิปนั้นไม่หยุดเลยอะ
เออ
ใช่
ฮะ
จริงเหรอ
ใช่
ค่ะ
จริงเหรอ
เออเอาเอาดู
จริงพี่
จำได้ไหมฮะคริสติน่าป๊อปเดี๋ยวให้ดูภาพนิดหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
ขอฟังเสียงด้วยนะครับนี่
นี่
พิธีกร
เหมือนมาก
เบรกนี้เบรกนี้
สมัยก่อนพุท
ใช่ใช่
สมัยก่อน footage ยังไม่ใช่เอช
แต่คุณคริสติน่าเขาบอก
ดี เลยนะฮะภาพอาจจะยับยับหน่อยนะฮะ
ใช่ ครับ
มาเราก็เลยต้องแทรกคิวให้เลย
ยังยับยับหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
คือเอาง่ายๆว่าหลังจากที่นางมาออกรายการเราเนี่ย
เป็นไง
จำได้ไหมเป็นเทปแรกเราอยู่กันพี่ธัญญาขึ้นไอจีว่าเราอยู่กันหกเดือนแล้ว
ใช่
อ่า
เดือนแรกเทปที่หนึ่ง
อืม
นางมาเป็นแขกรับเชิญของเราเนี่ย
อ่า
หลังจากนั้นปุ๊บเขาบอกชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเลย
จริงเหรอ
เบียนเป็นยังไง
เปลี่ยนมาก
ยัง
เออ
เลยค่ะ
ไงคะ
อ่
นี่นะฮะเป็นเป็นเทปที่ป
อ่า
า
ระทับใจ
เหมือน เหมือนเออเดี๋ยวไม่พูดถึงอีกคนไม่ได้มดดำ
ครับพี่
ครับครับ
มดดำก็เป็นคนดีนะ
เออ
แล้วเป็นคนน่ารักนะแล้วก็เป็นคน่ใจบุญมากเขาเรียกมูเตลูใช่ไหม
ใช ใช่ค่ะ
มูเตลูพี่ชอบมูเตลูอะ
เออแกก็เหมาเครื่องไปทำบุญสุนทานแกเนี่ยคือคือคือสิ่งที่พี่ต้องพูดถึงน้องๆเหล่านี้ส่วนเมื่อกี้เนี่ยคริสติน่าป๊อปเนี่ยเขาก็ยังเขาก็ยังคุยกับเราอยู่นะ
เออ ครับ
อืม
บางทีเขาก็มี ไอ จี เขาก็ตอบใน ไอ จี อะไรส่งกันมาก็เป็นคนที่
ค่ะ น่ารัก
แต่เหมือนพี่ตั๊กจริงๆนะพี่วู้ดดี้พี่ธัญญานะเหมือน
เออ เหมือนไหม
อืม
มากครับผม
พี่ก็เลยรู้เลยพี่เป็นคนแอะเขาชอบทำแอะไงเออเราเลย
สำหรับวู้ดดี้วันที่ประทับใจที่สุดอีกหนึ่งวันก็คือวันที่พี่ตั๊กจัดรายการวันสุดท้าย
ค่ะ
กับเรามันโอ้โหเราเสียเดี๋ยวให้
อ๋อใช่
อันนั้นน่ะเศร้า
ดูภาพนิดนึง
เออ
อ่ะ
วันนั้นตอนน้ำตาแตกหมดเลย
เออ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละพี่จำ
วันนั้น
ตรง
ได้เรา
ทั้งหมด
นี้ครับ
ยืนตรงเนี้ยอืม
เลยอ่ะ คือเราได้มีโอกาส
อ๋อนี่วันสุดท้ายเหรอ
เพลย์ภาพนะบรรยากาศมากมายในครั้งสุดท้ายนะฮะที่อยู่กับพี่พี่ตั๊กเขาก็มีการประมวลภาพแหละถ้าผมจำไม่ผิด
อ่ะ อันนี้
เออนะฮะ
อันนี้
วันนั้นเป็นวันที่เรารู้สึกเรารู้สึกอะไรรู้ไหมว่าถึงแม้ว่าเราจะลาจากกันในจอแค่ชั่วคราว
อืมอืม
แต่ยังไงเราก็ต้องได้เจอกันตลอดเวลาและหลังจากนั้นเราก็เจอกันืเรื่อยๆ
อ มใช
กล้องแบบ
ตามงานต่างๆนะครับและหลังจากตื่นมาคุยปิดลงในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้หลายคนสงสัยว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนเราจะต้องเดินหน้าต่ออยู่แล้วนะครับจะเดินหน้าต่อยังไงอยากให้คุณผู้ชมติดตามกันดูอีกทีวันนี้พี่ตั๊กไม่ได้มาคนเดียวครับ
่ตามงานบ้าง ใช่ เออ
นะแต่พาลูกสาวซึ่ง
ไปรับให้ครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมไปรับเลย
ทำไมจ๊ะ
เราเห็นตั้งแต่
โอ้
ต้อง
วัน
น่ารัก
ไปรับ
ที่เขา
มากครับ
ยังตัวกระเปียก
ใช
ใช่
่ ใช
นะจน่โตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วทุกครั้งที่ตื่นมาคุยเนี่ยเราก็จะพูดถึงน้องน้ำตาลบ่อยๆ
ครับ
อืม
นะฮะและเช้าวันนี้โอ้โหสวยเต็มตัวครับอายุกี่ปีแล้วครับพี่ตั๊ก
โตแล้วยี่สิบค่ะยี่สิบเต็ม
ยี่สิบ
ยี่สิบเต็มห้าม
ยี่สิบเต็ม
เรียน เอ แบค คอมอาร์ตครับผมคณะ
โอ้ทำไมรู้เรื่องขนาดนั้น
โอเป๊ะครับผมข้อมูลแน่นครับ
อ่ะขอต้อนรับน้องน้ำตาลครับ
อ่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะเดินยืดๆหน่อยลูกเดินยืดๆหน่อยมาตรงนี้เอออ่ะหนูนั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เออ
สวัสดีครับน้ำตาล
แม่แม่แม่เหมือนอาจารย์ที่ต้องคอยเทรนลูกตลอดเวลาเนาะ
มา
ดุนะ
จริงเหรอ
ท่านั่งการพูดกันเหมือนไหมเหมือนอาจารย์ไหม
เหมือนไหมเหมือนไหมเออต้อง
เหมือนเลย
เออ
บอกเขาไว้พูดชัดๆอื
อืม
ม
แล้วเป็นไงคะพี่ตั๊กมีลูกสาวห่วงไหมคะ
ไหวไหม หวง ไม่หวงนะแต่ห่วงมากกว่า
หรือห่วง อืม
ครับ
ห่วงมากกว่า
ห่วงเรื่องอะไรครับแม่เอ้ยห่วงเรื่องอะไรครับพี่ตั๊กโทษครับ
เปลี่ยนวิธีการเรียก
แม่ พูดผิดจริงเชียว
คือ คือห่วงห่วง มัน ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ห่วงนะแต่ห่วงว่าเขาจะคบเพื่อนดีไหมอะไรไงแต่ว่า
ครับผม
แหมไม่อยากชมนะบางทีเราคุยคุยไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีอะไรนะโซเชียลก็จะบอกอุ้ย แหมมโนคิดว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้เหรอคือเราก็ไม่อยากพูดมากแต่ในความรู้สึกของเราพี่ก็รู้สึกว่าเขาดูแลตัวเองได้ดี
อ่า ครับ
ก็เลยไม่ไม่น่าห่วงเท่าไหร่
ใช่ ถูกต้องครับผม
ค่ะ
แล้วน้ำตาลล่ะคะคุณแม่เป็นยังไงบ้างดุ
แล้ว
โอ้โหคุณแม่ดุค่ะ
ไหม เหรอ
ดุมาก
ดุคือยังไงอะคะ
เคยเออเคยมีเหตุการณ์คุณแม่ดุยังไงบ้างฮะ
คุณแม่จะดุในเรื่องแบบว่าเหมือนกับว่าเก็บห้องต้องแบบทำความสะอาดโน่นนี่นั่นตรงเวลาอะไรแบบเนี้ยค่ะก็
อืม ค่ะ
อืม
จะแบบต้องมีระเบียบทุกอย่างต้องวางแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อืมแล้วเป็นคนวางแผนไม่คือไม่ชอบเซอร์ไพรส์
ใช่
ครับ
ใช่จะไม่ชอบแบบชิลๆปุ๊บปั๊บไปอย่างงี้ไม่ได้
เป็นคนไม่ชอบเซอร์ไพรส์ ไม่ชิล
อ๋อ
น้องน้ำตาลก็เหมือนคุณแม่หลายๆอย่างอย่างกรุ๊ปเลือดนี่ก็กรุ๊ปเดียวกัน
อืมเป็นคนอย่างนั้น
กลุ่ม
กรุ๊ป
ใช่ไหมครับ
เดียวกันกลุ่ม
เดียวกันใช่กรุ๊ป
ค่ะ
บีเหมือนกัน
บี
กรุ๊ปบี
บี
บี
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เหมือนกันตาสั้นเหมือนกัน
นี่ ตาสั้นตาสั้นยัง
ใช่
ตาก็สั้นเหมือนกัน
เหมือน
เห็นว่าเริ่มสายตาสั้นอายุเท่าๆกันด้วย
อีก
ใช่สิบสี่
ใช่
สิบสี่สิบ
สิบห้าเนาะค่ะประมาณนั้น
ใช่ใช่คุณแม่ก็สิบสี่เขาก็สิบสี่สิบห้า
น้ำตาลได้ดูคุณแม่ตอนเป็นพิธีกรตื่นมาคุยบ้างใช่ไหม
ได้ดูได้ดูบ้างค่ะแต่เหมือนตอนนั้นแบบเวลามันติดกับตอนไปมค่ะไปเรียนอะไร
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
โรงเรียน
อืม
เออ
ใช่
พ่อแม่ก็มาทุกเช้าเลย
ใช่
ปกติได้เจอกันบ่อยไหมครับน้ำตาล
เจอ
เจอกันแบบที่บ้านอะไรเงี้ย
เจอค่ะเจอเจอบ่อย
เจอค่ะเจอเจอเจอ
ใช่
ก็ตอนนี้เนี่ยเอ่อเขาไปอยู่หอ
ครับ
ครับ
เราก็เราก็ยังต้องไปรับทุกวันศุกร์
ครับ
เพื่อกลับมานอนบ้านศุกร์เสาร์อาทิตย์เย็นก็ไปรับเราก็เออ
ใช่ อาทิตย์เย็นก็กลับหอใหม่อย่าง
เนี่ย
ก็ก็กลับไปที่หอใหม่แล้วเราก็จะต้องดูแลเขาตลอด
เงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ระหว่างนั้นคือบางคนตกใจบอกว่าเฮ้ย ทำไม
ทำไมปล่อย
ปล่อยให้ลูกไปอยู่หอเ
ครับ
เออ
ชื่อไหมว่าพี่ก็ต้องทำใจมากก็เคยจะเอากล้องวงจรไปปิดหน้าหอ
ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
เดี๋ยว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 
จริงจริงไอ้นี่เขา
ขนาด
ตายละไม่ห
ก็พูดขึ้นมาเขาบอก
อหญิงล้วนหรือหอชะ
เอากล้องวงจร
หอหอหญิงอ่ะ
หอหญิงหอหญิง
หอเขาก็บอกคุณแม่คนต้องว่าหนูเลว
โอ้โห
แม่ถึงต้องเอากล้องวงจรมาปิดเออเราก็ได้คิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงลูกสมัยนี้นะวู้ดดี้นะธัญญามันต้องเป็นเพื่อนแล้วเดินสายกลางให้ได้อย่าไปบังคับเขาหรือว่าอย่าไป
เออ
strict มากเกินไปปล่อยแล้วก็ก็ดูแล้วเขาก็จะประคองตัวได้เชื่อในเรื่องว่า เขาต้องเป็นคนที่ดีมาแล้วด้วยไม่ใช่ว่าเราฝึกดีอย่างเดียว
ค่ะ แต่พูดถึงพี่ตาเก่งนะทำใจปล่อยได้ที่
นี่ไงทุก
เออ
ยังทำใจไม่ได้เลยอ่ะถ้าวันหนึ่งลูกโตอ่ะ
คนไม่น่า แม่บางคนเนี่ยไปนอนเฝ้าที่หอเลยญาติเรานี่แหละเออ
ใช่ใช่
โอ้โห
พี่สะใภ้เนี่ยก็ไปเฝ้าลูกเลย
ไปอะไรนะครับนอนเฝ้าที่หอเหรอฮะ
คือเขาไปนอนด้วยเลยที่หอ
เหมือนไปนอนด้วยไปอยู่ด้วย
ไปนอนด้วยเลย
พี่ก็ทำไปอยู่ด้วยที่หอเลยแม่เนี่ยต้องไปอยู่ด้วยแต่ว่าพี่ทำอย่างนี้ไม่ได้ไง
ครับ ครับ
แต่ว่าต้องตัดใจไปครึ่งหนึ่ง
เห็นเห็นบอกว่าพี่ตั๊กบอกว่าเมื่อกี้บอกมีไปรับน้อง แต่จริงๆแล้วพี่ตั๊กก็ซื้อรถให้น้องแล้วใช่ไหมครับ น้องขับ
อ่ะอันนี้ตอนนี้น้ำตาลต้องเล่า
ใช่
ขับหนูขับรถได้ยัง
เออ
คือ
น้ำตาล
โอ้ยโลกโซเชียลตอนนั้นว่าใหญ่เลยแบบเวอร์แบบ
ตอนนี้ก็ขับขับได้ขับได้โอ้ใช่
อะยังไงเล่าเล่า
เวอร์เออ
ตอนนั้น
ซิเกิด
เล่าเล่า
ตอนนั้น
อะไรขึ้น
น้ำตาลเล่าเลย
ตอนนั้นเหมือนกับว่าโดนว่าว่าเอ้ยโอ้โหตัวแค่นี้แบบซื้อรถให้เลยเหรออะไรเงี้ยไปมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะแต่เหมือนมันหนูว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเพราะเหมือนทุกคนที่มอก็เขาก็พ่อแม่ก็ซื้อรถให้อะไรเงี้
อ่า
ครับ
ยค่ะให้ไปขับแล้วทีนี้เหมือน
แล้ว ตอนแรกยังไม่ได้ซื้อ
ตอนแรกเออตอนแรกยังไม่ได้ซื้อตอนแรกไม่ได้ซื้อให้ตอนที่เข้ามหาลัยอะนะคะทีนี้
ครับ
แต่อยู่มอเออ
อ่าอยู่มอยู่มแล้วก็ต้องนั่งนั่งนั่งรถเอ่ออย่างแท็กซี่พูดได้ใช่ไหม
แต่อยู่หอด้วยเออ แท็กซี่
ค่ะ
แท็กซี่ไป
ครับผม <laughs> พูดได้
พูดได้ลูก
พูดได้เหรอ
อ่า
<laughs> นั่ง
<laughs> พูด
แล้ว
แท็กซี่ไปทีนี้ทีนี้เหมือนกำลังจะลงจากรถอะไรเงี้ยแล้ว
ได้หมดเลย ครับ
หนูช้า
หนูหนูไม่ได้ช้าเลยคือประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้น
ครับ
ทีนี้เราก็ของเยอะไปเรียนแบบเฮ้ยกระโปรงกระเป๋าหนังสืออะไรแก้วน้ำอีก
เออ เออเอาพูดไปลูก
เอ้ยไม่ใช่แก้วน้ำ <laughs> ขวดน้ำขวดน้
พูดไปเรื่อยๆ
แล้วไงต่อคะ
ำขวดน้ำทีนี้กำลังจะลุกจะลุกเอ่อจะออกเปิดประตูออกจากรถอะค่ะก็ลืมขวดน้ำก็หันไปหยิบแท็กซี่ก็แบบโอ๊ยเร็ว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 ไปเร็วเร็วสิโอ้อะไรอย่างเงี้ยก็มา
ครับ
คือหันมาว่าอืม
เหวี่ยงใส่เราอีกหนูก็แบบเอาอะไรพี่ใจเย็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือ
นั่นแหละก็มาเล่าให้เราฟัง
ใช่
ออกเป็นจุด
เราก็เริ่มคิด
ก็เล่าให้คุณแม่ฟัง
เริ่ม
จุด
ก็เริ่มไม่
จุดเริ่มต้นในการที่
เริ่ม
สบายใจ
จริงๆมันก็คงมีหลายเรื่องว่านั่งรถไปแล้วมันคือเรา
แบบ
มันหลายเรื่อง
ก็ห่วงเออห่วงเรื่องการนั่งรถคนเดียวเรา
ใช่
ใช่
ก็ไม่
ครับผม
ใช่
ได้ว่าว่าแท็กซี่เป็นอะไรหมดนะแต่เราก็ห่วงมาก่อนแล้วว่าเฮ้ยไปขับรถไปหัดขับรถเลย
เหมือนเราตามอายุเราก็ต้องฝึก
ใช่
ฝึกขับไม่งั้นมันไม่เป็น
ใช่ยี่สิบนี่จริงๆขับได้นะพี่สิบแปดก็ขับได้แล้ว
แต่ตอนนั้นสิบแปดใช่ตอนซื้อให้นะสิบแปดใช่
อ๋อตอนนั้นสิบแปดใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้หนูขับแข็งหรือยังครับ
ขับได้ขับได้แล้วค่ะ
ขับได้แล้ว
แต่ไม่เคยไปไหนเลย
แต่
ไปแต่หอ
ก็ขับ
แล้วมีคนมาจีบหรือยังคะ
ไปกลับ ก็มีมีมี
แล้วพี่ตั๊กห่วงไหมอ่ะแบบสสกรีนมาต้องสกรีน
แต่แต่ว่าก็ฝังหัวไว้แล้ว
อืม
ฝังหัวไว้แล้ว
อุ้ย
เออ
ว่าก็เลือกหน่อย
ครับ
ค่ะ
ใช่
เลือกหน่อยผู้หญิงเราก็อยากมีชีวิตที่ดีเราก็เราก็ไม่อยากคบคนน้องคนนี้แล้วก็บอกเขาอย่าไปคบสเปะสปะแล้วก็ดู
ครับ
เลือกแน่นอนเลือกแน่นอน
ครับ
โอ้ยจ้า
เอ๊ะจ้าเอาแล้ว
แม่ขนุน
ขนุน
อะไรอ่ะ
อะไรทำไมต้องเป็นงั้น
เออนะเขาก็เรียกเป็นคำนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะแม่ขนุน
แม่ขนุนเป็นคำผู้ใหญ่ไง
อ๋อ
เอ
นึกว่า
แล้วลูก
อ
กลม
ก็ไม่รู้เลยว่าคืออะไร
นึกว่ากลมขนุน
เออ หรือจะเรียกนางขนุนล่ะ
เออ เออเออ
เรียกแม่
แม่
ไม่
ขนุน
ลูกคู่นี้นะคุณผู้ชมถ้าคุณอยู่ด้วยเนี่ยในเบื้องหลังห้องแต่งตัวหรือว่าชีวิตประจำวันจะเป็นแม่ลูกที่น่ารักมากเขาจะมีวิธีการสอนแบบ
เอา
เออ
คุณนี่นี่สอนตลอดทั้งวันเลย
สู้สอนสอนสอน
ส่วนคุณลูกนี่ก็ ค่ะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ตอบได้อย่างเดียว
แล้วก็ไม่เถียงนะแล้วก็ไม่เถียงนะ
อีกไม่นานจะตาโตแบบพี่ตั๊กแล้วนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่วู้ดดี้ใจเย็น
ตอนนี้ดุแล้ว
อ๋อ
ใจเย็น
ตอน
อ๋อ
ใจเย็น
นี้ดุแล้วอะตอนนี้ดุแล้ว
ตอนนี้ดุแล้วตอนนี้เขาดุแล้ว
ดุแล้ว
ดูแล้วเหรอ
ดุมาก
คนมาจีบก็หนีหมดเพราะมันดุ
ดุเกินไป
เหรอ
ดุ
อืม
ไม่
น้ำตาลดูแล้วเหรอ
ดุ
ดุแล้วดุแล้ว
ดุ
โอ้ใจเย็นนะ
ได้จากแม่มาเต็มๆ
ไม่อย่างนี้
ใช่ใช่
เออ
พี่ตั๊กครับพี่ตั๊กอย่างนี้น้องน้ำตาลถ้าเรียนจบเงี้ยมีโอกาสเข้าวงการไหมครับ
อ่ะ
อยากเข้าวงการไหมครับ
ก็มีได้นะคะเพราะว่าเหมือนเราก็เรียนมาทางสายสายนี้ก็ สนใจอยู่
อยากทำพวกอะไรอ่ะอยากเล่นอยาก
แต่อะไรยาวๆคงไม่ได้อ่ะ
ใช่
เป็นนักแสดงหรือพิธีกรหรือว่านักร้องครับ
ไม่ไม่น่าจะพิธีกรอะ
อ่า
แบบแสดงอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยอาจ
ขำๆ
ครับ
จะได้
อ่
กรุบกริบนิดห
ขำ
า
น่อยไม่ใช่ซีรีส์ยาวๆอะไร
อ่ะ
ๆ
อย่างเงี้
อ่ะ
ใช่
ยนะ
นะวันนี้อย่างที่บอกอย่างเป็นทางการนะครับ ว่าเราได้ประกาศเมื่อตะกี้นี่เองนะครับพี่น้องชาวไทยว่ารายการตื่นมาคุยของเราจะสิ้นสุดการออกอากาศทางช่องเก้าเอ็ม
อืม
คอท เอช ดี ในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แล้วนะครับ ให้พี่ตั๊กฝากหน่อยดีกว่าสำหรับขอบคุณแฟนๆที่ดูพวกเรามาโดยตลอดครับ
ใช่ ค่ะก็ก็ก็เสียดายนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ทุกคนก็ดูตื่นมาคุยกันมากมายเป็นแฟนนะก็ไงก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆตื่นมาคุยทุกท่านนะที่ให้เกียรติติดตามมาตลอดก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเจอพิธีกรทุกท่านในรายการอื่นต่อไปนะคะวู้ดดี้ธัญญาหรือแจ็คหรือคนอื่นนะก็ต้องขอบพระคุณไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ เช้าวันนี้ขอบคุณน้ำตาลและพี่ตั๊กด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมาก